วันนี้ได้รับของนะครับ น่าจะ ส่งมาจากลูกค้า ที่อุบลนะครับ ลูกค้าที่ดู YouTube ลุงน้ำตาลพาเที่ยวนะครับ ดูรายการเกี่ยวกับการซ่อมตู้น้ำมันก็ส่ง น่าจะเป็นตัวรับแบงค์นะครับ มาให้ซ่อม เดี๋ยวเปิดดูกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับเนี่ย แพ็คอยู่เดี๋ยวเปิดกัน เพราะว่าที่ถ่ายวิดีโอไว้เนี่ย เพราะว่า ขนส่งชอบโยนของนะครับ แล้วทีเนี้ย มันก็อาจจะทำให้ <coughs> ตัวรับแบงค์เนี่ยได้รับความเสียหายนะครับ ก็ต้องถ่ายวิดีโอไว้เป็นหลักฐานนะครับ โอเค นี่นะครับ <coughs> เปิดดูกัน ว่าจะเสียหายหรือเปล่า <coughs> นี่นะครับ ก็แยกมา2ชิ้น เพราะบอกให้ลูกค้าเนี่ยแยกมา2ชิ้นนะครับ ตัวรับแบงค์ด้านนี้เป็นตัวด้านล่าง ด้านนี้เป็นด้านบน เดี๋ยวมาแกะดูกันนะครับว่า จะได้รับความเสียหายหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันว่ามียังไงอะไรยังไง ก็มาแกะชิ้นที่1นะครับ ก็เป็นตัวเครื่อง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะมีความเสียหายอะไรบ้างหรือเปล่า โอเค มาตรวจสอบสภาพกันนะครับ นี่มีร่องรอยอะไรเอ่ยหักอยู่1ชิ้น ไม่รู้ว่าเป็นส่วนอ๋อน่าจะเป็นส่วนของหน้ากาก ซึ่งแจ้งมาอยู่แล้วว่าหน้ากากมันแตกนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนหน้ากากตัวเนี้ย ส่วนตัวอื่นก็ หูนะครับ หูหัก หูมันหักนะครับ หูของตัวเนี้ย ตัวนี้เขาเรียก เขาเรียก ฝาล่าง ตัวเนี้ยเขาเรียกฝาล่างนะครับ เป็นฝาล่าง ส่วนบนจะอยู่ที่ตัวนี้ ตัวเนี้ยจะเป็นฝาบนเนี่ยด้านเนี้ยเดี๋ยวจะมาให้ดูเนี่ย body ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าฝาล่างด้านล่างนะครับ ก็มีเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าไม่เปลี่ยนก็ จริงๆถ้าไม่ซีเรียสอะไรล็อกพันเทปก็น่าจะใช้ได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันอันนี้ ร่องรอยความเสียหายนะครับมีนี่หนึ่งตัว โอเคตัวอื่นก็ ไม่น่ามีอะไรนะครับ จบคลิปหนึ่งก่อน ทีนี้ก็มาถึงเจ้าชิ้นที่สองนะครับฝาบน เดี๋ยวมาเปิดดูกันนะครับว่า มีความเสียหายอะไรบ้างหรือเปล่า โอเค อันนี้เป็นส่วนตัวไอ้เจ้าหน้ากากนี่นะครับเป็นของที่แตก ส่วนเจ้าตัวนี้ ก็ ฝาปิดโอเคไม่แตกนะครับแต่ เจ้าฝาบนตัวเนี้ย สลักล็อกนะครับกิ๊บล็อกมันตรงเนี้ย ทั้งสองฝั่งก็คือแตกนะครับ เดี๋ยวต้องคุยกับลูกค้าว่าจริงๆเนี่ยเปลี่ยนก็ได้ หรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนมันก็ค่อนข้างจะมีราคาที่แพงพอสมควร แต่ถ้าเกิดปิดแล้วใช้ได้ก็เอาเทปพันเนี่ย ก็น่าจะโอเคนะครับ เดี๋ยวลองมาประกอบแล้ว เดี๋ยวจะทำความสะอาดก่อนนะครับ ทำความสะอาด แล้วก็เดี๋ยวจะทำความสะอาดแล้วก็จะใส่หน้ากากตัวใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็จะลองเทสดูนะครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่า โอเคเดี๋ยวมาลอง ทำความสะอาดแล้วประกอบนะครับ ตอนนี้ก็ เอาเทปติดนะครับ เพื่อไม่ให้ฝาเจ้าตัวนี้ขยับ ก็เดี๋ยวจะเอาหน้ากากตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับแล้วจะมาลองเสียบปลั๊กเทสนะครับ ตอนนี้ก็ใส่หน้ากากตัวใหม่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ติดเทปโอเค เดี๋ยวจะเอา บอร์ดน้ำมันมาลองเทสนะครับ ว่าใช้ได้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆก็คงยังไม่กินแบงค์20รุ่นใหม่นะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่า ไฟ จะวิ่งยังไง เดี๋ยวจะ ให้ดูด้วยนะครับว่าเวลาไฟวิ่งยังไงเนี่ยคือเสียไฟวิ่งยังไงคือใช้ได้นะครับ ตอนนี้ก็เอาบอร์ดมาเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะสายนะครับดูว่าใช้ได้ไม่ได้ เดี๋ยวให้ดูที่ สีของไฟวิ่งนะครับ นี่คือ แจ็คของ ตัวรับแบ้งค์นะครับ เสียบเลย ดูดิสีจะขึ้นยังไง โอเค ถ้าไฟวิ่งอย่างนี้นะครับก็คือ การติดเทป การทำงานใช้ได้ปกตินะครับถ้าไฟวิ่งเนี่ยเป็นเม็ดวิ่งเรียงนะครับวิ่งเรียงไปวิ่ง เรียงไปอย่างเงี้ย เป็นการใช้ได้ปกติละ แต่ เดี๋ยวจะลองหยอดแบงค์ดูนะครับว่าจะกินแบงค์ใหม่หรือแบงค์รุ่นเก่าไหม ก็นี่นะครับแบงค์ร้อยรุ่นเก่า แบงค์20รุ่นเก่านะครับแล้วก็อันนี้แบงค์20โพลิเมอร์นะครับ มาเดี๋ยวจะลองแบงค์รุ่นเก่าก่อน เดี๋ยวจะลองแบงค์20รุ่นเก่าก่อน ไม่กิน เดี๋ยวลองแบงค์ร้อย อ่ะเอาติด จะ วางดีๆก่อนนะครับ ลองหยอดใหม่ เอ้าทำไมมันติด อะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะกรุณานำหัวจ่ายน้ำมันใส่ถัง
โอเค เมื่อกี้แบงค์มันไปติด
แล้วกดปุ่มสตาร์ทเพื่อทำการเติมน้ำมัน
มันก็เลยทำให้ เนี่ยตอนนี้อ่านค่าแบงค์แล้วนะครับเนี่ยขึ้นจำนวนเงินขึ้น100ละ เห็นไหมตัวเนี้ย100 บาท เดี๋ยวลองแบงค์20อีก เดี๋ยวใส่ดีๆกัน ก็ไม่ค่อยอ่านอาจจะเป็นที่แบงค์เก่ามาก ลองเอาแบงค์ร้อยมาหยอดอีกที จำนวนเงินขึ้นนะครับ เป็น200ละ เดี๋ยวมาอัปเกรดกันนะครับ ก่อนที่จะอัปเกรดเดี๋ยวลองเอาแบงค์โพลิเมอร์ก่อน นี่นะครับ แบงค์20โพลิเมอร์รุ่นใหม่นะครับมาดูว่าจะกินไหม ไม่กินนะครับ นี่นะครับดูนะ ไม่กินนะครับจะเด้งออกทันที แบงค์เนี่ยแบงค์นี้ก็มันสภาพมันเก่ามากครับ มันน่าจะเป็นเนี่ยแบงค์สกปรกนะครับมีคราบสกปรกมันเลยตีเป็นเนี่ย มีคราบสกปรกตรงนี้มันก็เลยตีเป็นแบงค์เก๊นะครับ มันก็เลยกินยาก เดี๋ยวลองอัปเกรดนะครับมาเดี๋ยวอัปเกรดกันเลย ตอนนี้กำลังอัปเกรดอยู่นะครับเนี่ยลุงน้ำตาลก็เสียบ สายเข้าไปอัปเกรดลงโปรแกรมแล้วนะครับเพื่อให้กินแบงค์ใหม่ เดี๋ยวสักพัก มันจะมีเสียงรันนะครับ เดี๋ยวสักพักเนี่ย เดี๋ยวสักพักอ่ะมันจะมีเสียงรันของเครื่องนะครับ มาดูกัน เนี่ยตอนนี้กำลังลงโปรแกรมอยู่อัปเกรด พอมันอัปเกรดเสร็จนะครับเนี่ยพอมันลงโปรแกรมเสร็จมันจะเสียงรันเครื่องนะครับฟืด แล้วก็เป็นอันทดสอบสำเร็จก็ลงโปรแกรมสำเร็จก็เดี๋ยวมาลองแบงก์กัน โอ้ย แบงก์อะไรวะ เป็นอันเสร็จแล้วนะครับลงโปรแกรมเสร็จแล้วเดี๋ยวมาลองแบงก์กันนะครับ ตอนนี้หน้าจอนะครับมันจะเลข0หมดเลยนะครับนี่ก็0 0 0เดี๋ยวจะมาลองหยอด นะครับ แบงค์ร้อยกัน
สวัสดีค่ะ กรุณานำหัวจ่ายน้ำมันใส่ถังแล้วกดปุ่ม Start เพื่อทำการเติมน้ำมัน
นี่นะครับมันขึ้นเป็น 100แล้ว เดี๋ยวลองเอาแบงค์ โพลิเมอร์ก่อนนะครับเพราะแบงค์20รุ่นเก่าเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันสกปรกมากนะครับเนี่ยมันจะมีคราบสกปรกมากไม่รู้จะกินหรือเปล่า ต้องเอาแบงค์โพลิเมอร์เลยนะครับซึ่งเมื่อกี้ไม่กินเลยลองนะครับ เรียบร้อยนะครับแบงค์โพลิเมอร์ อีกใบหนึ่ง นี่นะครับแบงค์โพลิเมอร์แบงค์รุ่นใหม่ เดี๋ยว ยับ เรียบร้อยนะครับ กินนะครับเดี๋ยวมาลองแบงค์รุ่นเก่านะครับกินไหม เดี๋ยวแบงค์ออกก่อนงั้น เดี๋ยวคา กินนะครับ หลังจากอัพแล้วกินปกตินะครับ โอเคก็ EP นี้ลูกค้านะครับจากอุบลราชธานีเนี่ยส่ง เจ้าตัวรับแบงค์ตัวนี้ซึ่งมีรอยแตกหักแต่ ถ้าเปลี่ยนฝาบนฝาล่างมันค่อนข้างจะมีราคาที่สูงนะครับ ลุงน้ำตาลก็เลย เป็นการซ่อม แบบ ติด เทปติดอะไรให้มันใช้ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนหน้ากากตัวนี้เปลี่ยนหน้ากากหน้าตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ ก็ ตอนนี้ ตัวรับแบงค์ตัวนี้กินแบงค์ใหม่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ปกติแล้ว ซึ่งถ้าซ่อมจริงๆนะครับถ้าซ่อมจริงๆเลย เปลี่ยนฝาบน เปลี่ยนฝาล่างเปลี่ยนทั้งฝาบนฝาล่างที่มันล็อกเนี่ยนะครับ มันก็ค่อนข้างจะมีราคานะครับ ก็อันไหนพอใช้ได้ ลุงน้ำตาลก็จะทำให้ ลูกค้าใช้พอใช้ได้ไปก่อนนะครับ มันจะได้ไม่ save เงินนะครับ save เงินก็โอเคเดี๋ยวมาลองหยอดเพิ่มอีกทีนะครับมา ว่าจะกินไหมนี่แบงค์เก่าที่ไม่ค่อยกินนะครับ หลังจากอัปเกรดไปแล้วมันก็ ยังยากอยู่ แต่ก็กินละ แบงค์โพลิเมอร์ แบงค์พลาสติกนะครับ กิน กินนะครับต้องบอกเลยนะครับแบงค์ถ้ามันยับมากเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยกินนะครับ ให้คน ต้องรีดให้พอเรียบๆหน่อยนะครับ โอเค EP นี้ลุงน้ำตาลก็ มาซ่อม เครื่องให้ลูกค้าอุบลราชธานีนะครับ ใช้งานได้ปกติแล้ว นี่นะครับจำนวนเงินขึ้น ก็เดี๋ยว EP หน้าเนี่ย ลุงน้ำตาลจะมาทำอะไรเพื่อนๆดูเดี๋ยวมาดูกันนะครับ EP นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆยังไม่จบนะครับคลิป พอดีลูกค้าได้แจ้งมาว่า แบงค์50ก็ไม่ค่อยกินนะครับแบงค์50เนี่ยรุ่นเก่าก็จะไม่ค่อยกินนะ ทีนี้ลุงน้ำตาลก็เลยวิ่งไปหาแบงค์50มานะครับก็นี่นะครับ ได้มาค่อนข้างสัปดาห์นี้เย็นเลยนะครับ สภาพเก่ามากเย็นมาก มีรอยฉีกด้วยด้านนี้ และแบงค์นี้ก็ใหม่หน่อยแต่ก็ยับมากนะครับจะเป็นแบงค์ที่ยับมากเดี๋ยว ลุงน้ำตาลแถมให้นะครับมาดูกันนะครับว่า แบงค์50เก่าๆยับๆจะกินไหมตอนนี้ ก็ตอนนี้หน้าจอมันจะขึ้น0 0 0หมดนะครับอันนี้เป็นราคาขาย50บาทนะครับ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็น0 0 0หมด เดี๋ยวจะมา ลองหยอดกันนะครับอ่ะมาดูตรงนี้เลย จำนวนเงินจะขึ้นไหม อันนี้ แถมให้ดูนะครับเพราะว่า เมื่อกี้ตอนปิดคลิปเนี่ยลุงน้ำตาลก็หยอดแบงค์100แบงค์20ไปแล้วแต่หาแบงค์50ไม่ได้ก็เลยวิ่งไปหาแบงค์50นะครับมาแถมท้ายคลิปนะครับโอเคเดี๋ยวมาลองหยอดเลยนะครับอันนี้แบงค์20เป็นกระดาษนะครับ โอเค
สวัสดีค่ะกรุณานำหัวจ่ายน้ำมันใส่ถังแล้วกดปุ่มสตาร์ทเพื่อทำการเติมน้ำมัน
ยอดเงินขึ้นนะครับ 20อันนี้แบงค์พลาสติก แบงค์โพลิเมอร์นะครับ อันนี้ก็แบงค์โพลิเมอร์ ให้เพื่อนๆดูยอดเงินด้วยนะครับยอดเงินก็ขึ้นนะ นี่ก็แบงค์โพลิเมอร์นะครับ อ่ะทีนี้มาไฮไลท์ของเราละแบงค์50เก่าๆยับๆนะครับมา ดูกันว่าจะกินไหม โอเคยอดเงินขึ้นนะครับ อันนี้เก่ามากเลยอันนี้ยับมากขาดด้วยดูนะครับว่าจะกินไหม กินนะครับยอดเงินขึ้น เรียบร้อยนะครับโอเค ก็ขอปิดคลิปเท่านี้นะครับแถมให้ โอเคสวัสดีครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้านะครับว่าจะทำอะไรให้เพื่อนๆดู สวัสดีครับ